สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพบกับช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็มาแกะ กล่อง ของขวัญนะครับ ผมกล่องพัสดุนะครับ ผมจาก
คุณแม่โจ
คุณแม่โจนะครับ ผม
คุณแม่โจ
จากคุณแม่โจนะครับ ผม
ส่งมาให้
ส่งมาให้เด็กน้อยนะครับ ผม
ส่งมาให้น้องติตีนะคะ
ส่งมาให้น้องตีตีนะครับ จะได้
เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องได้ดูแลพี่มุก
นะครับผม ขอบคุณคุณแม่โจก่อนนะ
นะคะขอให้ดูแลน้องมุกนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพูดด้วยว่า
ต่อไปนะคะ ขอบคุณแม่โจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่โจครับ
เสียงดังๆว่าขอบคุณครับเสียงดังๆอ๋อ
ขอบคุณครับ
ดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับหนูอ่ะหนูจะได้อะไร หนูจะได้อะไร
เดี๋ยวเขาจะมาส่งตั้งนานรอตั้งนานแล้ว
สองเออสองเออ
<laughs>
มาต้องมาต้อง
อะไรอ่ะ
เอ้ย นี่บ่อตกปลานะครับผมเกมเลย
ปอตกปลา
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจนะครับ เดี๋ยวพ่อแกะให้ก่อน
เดี๋ยวเขาจะมาส่งครับ
อะไรบ่อตกปลาเหรอครับ
ใช่ครับ
ดีใจไหมครับลูก
ดีใจครับ
ดีใจครับ
ดีใจทำไง
ขอบคุณแม่โจครับพูดขอบคุณแม่โจ
ใช่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แม่โจด้วยวะ
ขอบคุณครับ
คุณแม่โจ
<laughs> โอ้ยดีใจดีใจโอ้ยดีใจอ่ะเต้นให้ดูหน่อยสิดีใจเต้นเต้น
เขินเขินเขิน ไหนไหนดีไง
เออเออ
อยากได้
เออชอบนะคะยังขนาดเห็นแค่รูปนะคะ ขนาดเห็นแค่ภาพก็ชอบแล้ว <laughs> โอ้ยน่าเล่นจังเลย
เดี๋ยวเขาจะมาส่งอ่ะ ยังไม่มาส่ง
เออ
หนูอยากได้นานแล้ว
หนูอยากได้นานแล้วใช่ไหมลูกหนูอยากได้ของเล่นนานแล้วนะ
อยากเล่นนะหนูอยากได้
อะไรอ่ะ ให้เบ็ดสองบาทสองอัน
โอ้โอ้ ทางนี้อีกเด้
มันต้องแกะด้วย มันต้องแกะเป็นรูปภาพ
นะคะ
แบบ
ชอบมากนั้นแม่คะ ชอบมากนะของเล่น
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ ผมที่ส่งของขวัญมานะครับ ผมเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยนะครับ
บอกกันครั้ง
ผม จะได้ มีกำลังใจนะครับ ผม ที่ เป็นของขวัญเป็นกำลังใจให้กับ ทางพ่อควานแม่ควานนะครับ ผม
เห็นลูกเห็นลูกดีใจก็ดีใจกับลูกนะแม่คะ
ครับผม
เนาะ
โอ้
โอ้มีปลาด้วยแม่เห็นแม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว
ปลา
โอ้โอ้
โอ้เป็ดดูเป็ด
ยปลามีเป็ดด้วย
เป็ดด้วย
โอ้
แกะไม่ออก แกะไม่ออก
โอ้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 
แกะไม่ออกเดี๋ยวนะ
เอ้ยสะ
โอ้มี
ว้า
ปลานะครับผม
ถาดด้วยมีถาด
ว
เดี๋ยว
มีสระ
ใส่ฐาน
อะไรอีกอะ
มีฐานด้วยนะครับผม
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยมีเยอะแยะเลย
กล่องเปล่า
กล่องเปล่า
มีสติ๊กเกอร์ให้ด้วย
โอ้มีสติกเกอร์ด้วยแปะสระน้ำ
สติ๊กเกอร์แปะด้วย น้ำนะครับ
อะไรอ่ะ
กล่องเปล่าครับ
กล่องเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแกะดูสิแกะดูสิ หนูชอบไหมลูก
ชอบครับ
ชอบครับ ขอบคุณคุณแม่โจนะคะ ที่ทำให้เด็กนะคะ ได้ดีใจ <laughs> ได้ดีใจนะ ชอบมากนะคะ คุณแม่คะ ชอบมากๆเลยนะคะ ถ้านะคะ แม่ควานซื้อก็คงจะไม่มีกำลังซื้อเท่าไหร่นั้นแม่คะ
อะไรอ่ะ
เราก็ให้ลูกเล่นแบบ เนาะรถของเล่นแบบเก่าๆนะแม่คะ ที่อันไหนที่พอเล่นได้น้องก็เล่นไปนะคะแม่คะ ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีใจมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะที่เห็นนะคะ ลูกได้มีของเล่นเล่นกับเขาบ้างนะคะแม่คะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยที่ตักที่ตัก
อืม
ที่ตักอะไรอ่ะ
ที่ตักป่า
ที่ตักปลานะ
ครับ
เป็ดก็มีปลาก็มี
เต้นให้ดูอีกทีหนึ่งสิเต้นให้ดูอีกทีหนึ่ง เออ <laughs> ชอบชอบชอบดีใจนะแม่คะ
แต่มี แต่มันยังไม่ได้ใส่น้ำเลยก็ยังไม่ได้ใส่เป็ดเลย ตอนนี้อะไรครับ
อะไรต้
ต้นมะพร้าว
ต้นไม้
นมะพร้าวนะครับ
ต้นมะพร้าว
มีต้นมะพร้าวมีไซเดอร์ด้วย
โอ้ยมีสไลเดอร์ด้วย
นี่อะไรอ่ะ
อ้าวพ่อใช้ไม่เป็นละใช้ก่อนสิ
พ่ออะไรครับ อันนี้อะไรครับแม่
พ่อประกอบไม่เป็นนะคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหน อันนั้นคืออะไรครับ
เนี่ย ไม่รู้เขา
หนูก็ดูในรูปสิลูกดูในรูปสิในกล่องหน้ากล่องอ่ะ
ส่ง
นี่หน้ากล่องนี่ เห็นไหมเขาไว้ทำอะไรเขาไว้ทำ
เอาไว้ต่อ
นี่เขาไว้ใส่ตรงนี้นี่
ใส่น้ำ
นี่เขาไว้ใส่ตรงนี้ครับ
ต่อใส่น้ำนะ
นี่ นี่เห็นไหม ใส่ทางนู้นใส่ทางนู้นด้วย
เนี่ย ไม่ใช่ทาง
ใส่ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับ
ไหน เนี่ย มีสองอันแล้วนั่นมันเขาส่งอะไรมาให้ด้วยอ่ะ เด็กเด้
อ๋อสวยงามมากเลยนะคะชอบมาก เขาดีใจใหญ่เลยค่ะคุณแม่ค่ะ
มันแกะออกไหมอ่ะ มันแกะได้ไหม
เป็นกำลังใจให้น้องตีตีนะคะได้นะคะมีแรงใจนะคะได้เลี้ยงแม่มุกนะคะ
มันแกะออกไม่ได้เหรอ
น้องเขาเรียกแม่มุกเนาะนะคะ ได้มี นะคะ ได้เลี้ยงแม่มุกต่อไปเนาะคุณแม่คะเขารักกันนะคะเขาดูแลกัน
โอ้
พี่น้องต่างวัยต่างสายพันธุ์นะคะแม่คะ
เป็ด <laughs> ปี๊บ
คนกับช้างนะคะ เขาก็รักน้องมุกมากนะคะ
ใส่น้ำเลยวะใส่น้ำมันต้องมี เรา
ต้องมีฐานใช่ไหม
ใส่ฐานด้วย
มีฐานไหม
มันไม่มีฐานมันจะใส่น้ำยังไงมันไม่มีฐานมันจะใส่ยังไง
เป็นฐานหรือเป็นแบต
ใส่ฐาน
ใส่ฐานใช่ไหม
<laughs> ไปขึ้นไปอยู่
โอ้ อะไรนะปลาขึ้นต้นมะพร้าวมันไม่ใช่แล้ว <chuckles>
<laughs> เขาขึ้นต้นมะพร้าว <laughs> ปลามีสองตัวนะครับ
เออ แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกครับ
มีเป็ดด้วยนะครับ
เอ๊ะปลามีกี่ตัวนับดูสิ ปลามีกี่ตัวครับหนึ่งสอง่สาม
นี
นับสิ
มี นับสิลูก
หนึ่ง
ครับ
สอง
ครับ
สี่
เออสามไปไหนแล้วลูก <chuckles> สามครับแล้วเป็ดล่ะเป็ดล่ะ
สาม เป็ด
เป็ดมีกี่ตัว
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
10
10 <chuckles> สาม
ต้องใส่ฐานนะครับผมเดี๋ยว
อ๋อต้องใส่ถ่านนะต้องไปหาถ่านมาใส่นะคะ
ไปซื้อฐานก่อนนะครับ
ต้องใส่ถ่านก่อนนะคะ
ใส่ฐานก่อนนะครับผม
ก็นะคะก็
แต่มันไม่มีฐานมันจะใส่ยังไงครับ แม่พิมพ์ส่งนั้นมาให้นะ
แม่จูค่ะ
แม่โจส่งนั้นมา
นี่ส่งของเล่นมาให้นี่เห็นไหมนี่แม่โจท่านส่งของเล่นมาให้น้องน้องตี๋ตี๋นะคะ
โอ้ยปลาขึ้นไปอยู่ต้น
ได้เล่นแล้วนะสงสัยจะเล่นทั้งคืน <chuckles>
โอ้ยปลาขึ้นไปอยู่ต้นมะพร้าว
สงสัยจะเล่นทั้งคืนเลยนะก็ขอบพระคุณนะคะกราบขอบคุณคุณแม่โจมากๆเลยนะคะที่เมตตานะคะให้กับน้องตี๋ตี๋ได้มีของเล่นเล่นนะคะแม่ขาได้เป็นแรงใจนะคะให้น้องได้นะคะได้ มีแรงใจได้เลี้ยงแม่มุกต่อนะแม่คะ
ก็ในน้ำอ่ะ
นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับใส่เลยบอ
ใส่แล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่โจมากเลยนะค
ับผม ชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
ะ
ชอบครับ
อ่ะเต้นอีกทีเต้นอีกทีเต้นอีกที
<laughs>
ชอบเต้นดีๆเต้นดีๆอ่ะเต้นเต้นอ่ะ <chuckles> ชอบมากค่ะแม่โจนะคะกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแม่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่รักและเมตตานะคะให้กับครอบครัวพังน้องมุก Family นะคะที่รักและเมตตานะคะให้กับน้องตี๋ตี๋นะคะได้มีของเล่นๆนะคะคุณแม่ค่ะ
แม่ แม่
ค่ะ
ทำไมอยู่ต้นมะพร้าวมีไซเดอร์ไว้ทำอะไรอ่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่ค่ะ
แม่10 ล้อเขายังไม่มาส่งนะ แม่10 ล้อยังไม่มาส่งนะ
วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคุณแม่โจนะคะที่เมตตาส่งของเล่นมาให้กับน้องตี๋ตี๋ขอบคุณคุณแม่โจก่อนแล้วจะไปแล้วครับขอบคุณมากๆเลยนะท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กับช่องพังน้องมุกแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอใส่น้ำให้หน่อย ขอใส่น้ำให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ